ชายคลั่งวางเพลิงโรงพยาบาลเดชอุดม ไฟไหม้หนัก ผู้ป่วยแตกตื่น ตำรวจพบทันควัน พบเช่ารถเตรียมการมาแล้วก่อนลงมือ เกิดเหตุไฟไหม้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี คนไข้และเจ้าหน้าที่หนีตายอลหม่าน ตำรวจจับกุมชายต้องสงสัยมีการวางแผนล่วงหน้า ขับรถชนและยิงเปิดทางหนีสร้างความโกลาหลทั่วเมือง เหตุการณ์ระทึกครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่าย ของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับแจ้งว่ามีเพลิงไหม้ภายในอาคารตึกสามชั้นสาม ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นอาคารผู้ป่วยในที่ใช้รักษาผู้ป่วยโรคหู คอ จมูก ขณะเกิดเหตุมีผู้ป่วยและญาติพักอยู่ภายในอาคารจำนวนมาก ทำให้สถานการณ์เป็นไปอย่างชุลมุน เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยไปถึง พบกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากบริเวณชั้นสามของอาคาร โดยมีเปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและพยาบาลต่างพากันช่วยเหลือผู้